กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายกันสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาอยู่กับเฮียโจคือเก่านั่นล่ะพี่น้องบ่มีหยังหลายครับฝากกดติดตามไว้ก่อนเด้อก่อนที่เบิ่งคลิปนะครับอ่ะฮะ
4 5 6
แนวทางการเดินเกมของสไตล์โคตรเซียนละกันนะครับผมนะ ทุน16,000ครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าแนวทางทุน16,000นี่มันสิแตกได้จังไดนะครับพี่น้องมา นะครับ ตั้งเป้าหมายเป็น100,000ละกันนะครับผมนะ อ่ะไม้แรกครับพี่น้อง เบิ่งหน้าเต๋าจังซี่เล่นง่ายๆเลยครับพี่น้องตามสูงไปนะครับผมนะ จัดสูงไปเลยครับผมให้เบิดหน้าตักไปเลยนะครับมันสีได้บวกหลายๆนะครับแท่งหน่อยได้หน่อยแท่งหลายได้หลายนั่นแหละ <laughs> ยังเฮียเจอพูดนั่นแหละนั่นมันเป็นสไตล์โคตรเซียนนะครับผมเนี่ย เอาเปิดมาโอ้ยเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยปาด66เอี่ยวพูดแล้วนะครับพี่น้อง
1 6 6
<laughs> นะครับผม มานะครับผมแนวทาง23,000ครับเปิดแรกแหกมันกันไป เอานะครับผมเปิดต่อไป ดูเขาต่อไปนะครับผม เข้าต่อไปเฮียว่ามันนี่มันคือสีมาทางนี้แล้วเนาะพี่น้อง ไปสูงนะครับผมไหลสูงไปก่อนนะครับผมสูงน่าจะหน้า4ตัวนะครับพี่น้อง คือบ่ไปทางอื่นทางไหนดอกเฮียว่านะ น่าจะมาทางสูงใน4ตัวนะครับนะ4 5 6แล้วก็โจกกระเบียดแล้วก็เต็มคล่องนะครับดอกนี้มีหนักแน่นอนแหละครับพี่น้องเอ้ย82,000นะครับ60,000แล้วครับพี่น้องโอ้ยนะครับผมเนี่ยครับนี่นะครับผมเนี่ย บ่ต้องว่าอย่างหลายดอกนะครับตามสเต็ปโคดเซียนนะครับพี่น้อง82,000นะครับพี่น้องมา เอาไม้ต่อไปเล่นทางใดดีวะ ไม่ต่อไปเฮียโจรอเบิ่งก่อนนะครับผมเข้านี่เข้าต่อไป ถ้าเกิดว่ามันเข้าแล้วสูงนี่ เฮียจะปล่อยก่อนไม้นี้ นะครับจะดูเซิงน้องหมวยก่อนนะครับผมนะ ถ้ามันเข้าสูงนี่ตาต่อไปมาต่ำแน่นอนนะครับผมนะ มาเปิด อ้าวสูงครับพี่น้องมานะครับผมได้ครับผม ได้เบิงได้บวกแล้วครับพี่น้องบัดนี้ สูงหนาซีตัดแล้วครับพี่น้องหน้าเต๋าแบบนี้เฮียโจ้ก็เคยเล่นมาหลายครั้งแล้วบวกตลอดนะครับผมนะเล่นง่ายนะครับผมนะ ไม่ได้ยากนะครับจับจังหวะให้ถึกนะครับผมนะ เอานะครับต่อไปก็ไหลต่ำไปเลยครับพี่น้องลงต่ำไปเลยบนได้ไหลต่ำเนาะไหล ลงต่ำไปเลยครับพี่น้อง จัดไป หนักๆแล้วครับผมไม่นี่ มาเบิ่งหน้าน้องหมวยเหมือนเดิมนะครับผมนะน้องหมวยก็หน้าตาเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือหนวดเขาก็ไม่เกาไม่โกนนะ <laughs> นะครับน้องมวยนี่ต้องจัดให้น้องมวยจักหน่อยนะ <laughs> เอามาหมวยมา งามๆจังไหนล่ะ พุ่นแล้ว 5-3 เอี่ยวก็เต็มข้อเลยครับพี่น้องเอ้
1 3 5
ยนะครับพี่น้องเอ้ยเต็มข้อเต็มแข้งกันเลยทีเดียวเชียวคือ หนึ่งเสียงเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง อ่ะเราจะเลิกเลย ถ้าเลิกเลยมันก็ไม่สนุกเสียเนาะพี่น้องนะ เอานะครับผมไปให้สุดแล้วกันนะครับผม <laughs> และหยุดที่ว่าจะบวกไม่บวกก็ช่างมันนะครับผมนะเอานะครับตอนนี้101,000แล้วครับพี่น้องเลย ย่าวกันไปกับเฮียว่า ไม่ต่อไปกับสิมาสูงนี่ละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเล่นตาม หน้าเต๋าแบบนี้นะครับผม อย่าไปคิดอย่างกับมันไหลนะครับหน้าเต๋า ศึกษาจากคลิปเฮียโจไว้หลายๆครับพี่น้องอยากบวกอยากเบิกนะครับพี่น้อง3 5 3 6แล้วก็แตะคว้างคูณไป4จุดแล้วครับพี่น้องเอ้ยนะครับเน้นๆครับดอกเน้นนี้อุ้ยหา17,000แล้วครับผมพี่น้อง ปาดนะครับผมนี่นะครับผม มันได้จริงๆ นะครับผมสำหรับคนที่เล่นหนักๆคือมันได้จริงๆนะครับเฮียกล้าพูดได้เลยว่ามันได้จริงๆนะครับพี่น้องนะครับบ่มีหรอกนะครับผมกดรีโมทไม่มีนะครับผมนะ ไม่มีลงไม่มีล็อกนะครับ <laughs> มีได้อ่านเขานะครับหน้าเต๋ามันก็สิมีต่ำมีสูงนะครับมีเลี่ยงมีตองนะครับผมนะหาจังหวะห้องดีๆห้องสวยๆนะครับผม นะครับ มาเบิ่งกันนะครับเฮียจัดสูงไปเลยครับเบิ้ลไปเลยครับดอกนี้ โอ้โหตองเอี่ยวนะครับผมไม่น่าพูดถึงตองเลยนะครับผมเตรียมหน้าเลยครับพี่น้องเอ้ยเอาละนะครับผมน้องมวย ไม่นี่ แดกทุกหน้านะครับผมแต่เป็นตองเอี่ยวนะครับอีมวยกำไรแล้วครับพี่น้อง มาไปกันต่อครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ว่ามัน นะครับผม หน้าเตาไปตำละกันเอา ดูจากลักษณะแล้วมันน่าจะเปลี่ยนเขานะครับเฮียว่ามันไม่น่าจะเปลี่ยนเป็น ปิงปองนะมันน่าจะเปลี่ยนเป็น2ตัด3ตัดนะครับจังหวะนี้ครับหาจังหวะลงให้เป็นครับพี่น้อง จังหวะลงใดก็คือบวกแน่นอนนะครับพี่น้องเอ้ยเอาเปิดมา4-2เอียวเอ้ย4-2เอียวอีหลีครับเต็มของกระดองปืนนะครับผมไม้นี้ เสียนเปียดไปแล้วครับท่านผู้ชมนะครับผมไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะ <laughs> ของแท้ก็ไม่ต้องว่าอย่างหลายดอกนะครับผมผลงานมีเห็นอยู่นะครับพี่น้อง เอาไปกันตัวกระดวงเพื่อกันตัวเลยนะครับพี่น้องเอา อันเฮียว่า ไม่ต่อไปโบแท่งแม่มันหลดนะครับปล่อยมันก่อนดีบ่เนาะพี่น้อง เอาไปสูงแล้วกันนะครับพี่น้อง อ่านเป็นหน้า2ตัดแล้วกันนะ ขนาด2ตัดเขาเอในกันได้งามเลยพี่น้องเอ้ย มาดูว่าน้องหมวยจะเล่นยังไง เราจะเดินเกมตามน้องหมวย6 4 4ก็เตรียมข้องกระดวงเปื่อแล้วครับอื้อหือมีเหยียบ200,000แล้วพี่น้องไอ้บัดเท่านี้โอ้โห200,000กันที่เรียบร้อย นะครับผมนี่แหละครับสเต็ปโคตรเซียนเศร้าบ่พี่น้อง200,000แล้วเศร้าบ่ อันบ่เศร้าไปกันต่อครับพี่น้องเอาให้มันหนักๆไปรวดนะครับพี่น้อง ให้มันจือมันจำนะครับผมนะวันก่อนล่อเฮียไปสัก100,000นะครับผมนะ ครับวันนี้เราต้องเอาคืนซะหน่อยแล้วแหละ อ่ะไม้นี้ลงต่ำกันไปนะครับผมตามหน้าเตาเลยครับผม สูงมันก็จะห่างความเจริญสักนิดหนึ่งนะครับผมนะ อะไรก็ช่างนะครับถ้าต่ำตัดเบื้อนนะครับผมเราจะดูให้ไม้สูงครับตอนนี้สูงไม้สูงมันไม่ได้ติดชิดกันนะครับผมเราก็อ่านง่ายๆกันไปนะครับ นั่นละ3เอว3เอวเอวได้บ่เนาะได้อยู่ครับแต่บ่ได้หลายปานใดนะครับผมนะลูกเบิ้ลนะครับลูกนี้ได้มา12,000โอเคถือว่า ไปกำไรไปเรื่อยๆนะครับผมนะ มาเล่นจนสีเมื่อยหมดละเอามานะครับผม ได้รู้ซึ้งเลยการย่างเกมเป็นยังไงเอา ไม้ต่อไปให้เดานะครับว่าเฮียโจ้จะแทงอะไร หมดเวลาครับพี่น้องครับ ไม่ดิ เฮียว่าเฮียสูงนะครับผมนะ เพราะว่าอะไรนะครับพี่น้อง เบิ่งตามสไตล์โคตรเซียนเนี่ยนะครับผมนะ ครับผมที่สอนจังไดวะเอาเป็นว่าดูเอาแล้วกัน <laughs> นะครับผมก่อนหน้านี้ต่ำมันตัดมาตัดสูงแล้วต่ำเบิ้ลแล้วตัดสูงแต่เฮียยังอ่านเป็นเขาปิงปองอยู่เพราะฉะนั้นแล้วก็6 4 3ไปเลยแล้วครับพี่น้องเอ้ยแต่คร่องกระดวงเพื่อแล้วครับพี่น้องคือนี่นะครับ อู้แต่ละดอกแต่ละดอกแต่ละเด็กนะครับพี่น้องเอ้ยนี่ถ้าเราเลิกนี่เราได้260,000เลยเนี่ย ของแท้ก็บ่ต้องว่ายังหลายดอกนะครับผมพี่น้อง เอานะครับผมเบิ่งกันตัวครับผมไม่มีการหยุดยั้งแต่อย่างใดนะครับผม ไปกันตัวกระดอเลี่ยมทอง <laughs> น้องหมวยคนงามอารามเที่ยแลกันไปตามสไตล์โคตรจะเซียน เอามาเบิ่งทางต่ำ ต่ำดูงามๆ ถ้าต่ำเขาแล้วก็ได้บันเทิงแล้วพี่น้องเลย สอง โอ้ยเบิ้ลสองพี่น้อง
2
ได้บ่น้อ
4
5,000ถึงบ่น้อ5,000 2,000บ่ถึง5,000ครับพี่น้อง พักหลังๆมันก็ จะออก4 2 4อะไรประมาณนี้นะครับผมหลายๆห้องก็จะออกประมาณนี้เบิ้ล2เบิ้ล4อยู่นี่แหละ นะครับผมแต่ห้องนี้ก็ ออกบ้างไม่ออกบ้างครับผมพี่น้องเอาว่ากันไปตามละกันไหมเนี่ย เอาสังเกตแฮโจ้แท่งเด้อนะครับผมสังเกตแฮโจ้แท่งเด้อนะครับผมนะ ตามเบิ้ล2นะครับก่อนหน้านี้ต่ำมา1ตัวตัดมาเบิ้ล2ตัวนะครับผมอันนี้ก็จะไปอีก step หนึ่งนะครับผม step หลอกเขาเรียกว่า step หลอกสับขาหลอกน้องหมวยไปในตัวนะครับพี่น้องนะ ให้น้องหมวยรู้ว่าไผคือของแท้ไผคือของจริงเรียบร้อยครับน้องหมวยรับประทานครับดอกนี้ไม่ต้องสืบครับ
4
โอ้ยถ้าเราอ่านเขาปิงปองนี่เราบวกหนักเลยนะนี่300,000ไปแล้วนี่
6
โอ้ยมัวแต่ไปเล่นต่ำนะครับผมนะโอ้ยเนาะ เอาบอกไปยังพี่น้อง เบิ่งกันตัว เฮียว่ามันก็สีมาต่ำอยู่คือเก่าล่ะ คนนั้นไม่ไปทางอื่นทางใดเนาะ เอาอ่านเขาปิงปองตามน้องหมวยไปแล้วกันเนาะ มาเบิ่งละกันนะครับผมว่าของจริงมันต้องเป็นกระทิงแดงเยอะยังไงนะครับผมนะเอาเบิ่ง รอน้องหมวยเปิดนะครับผม น้องหมวยนี่ไม่หลับไม่นอนนะเขย่าไฮโลทั้งวันนะครับ <laughs> โอ้ยนะครับเอามา ว่าไงเสียกิ๊กเรียบร้อยครับน้องหมวยรับประทานอีกเช่นเคยครับพี่น้องโอ้ยสองไม้ติดเลยบัดนี้ ป้าดบัดกูแทงสูงมึงบ่ออกสูงให้กูน้องหมวยเนาะ ออกเบิ้ลสูงมาได้ยังไงครับเนี่ย เฮียอ่านว่าจะเบิ้ลต่ำเสือกออกเบิ้ลสูงนะครับผม หรือว่าเราจะแทงสูงหรือว่าต่อไป เฮียว่าเอาลงต่ำแล้วกันเอา ลงต่ำไปเน้นๆเลยแล้วกันทำไมเนี่ย ถ้าเขาแบบนี้มันจะไม่มีการไหลนะครับไม่ไหลเกิน2ไม้แน่นอนไม่ว่าต่ำไม่ว่าสูงครับพี่น้อง จับจังหวะให้ถือครับทำกำไรแน่นอนนะครับ ทุนต้องพอด้วยนะครับผมนะเจอน้ำเต่าแบบนี้เข้าไปเราต้องใจนิ่งๆนะครับผม เด็ดเดียวใจต้องเด็ดเดียว เด็ดเดียวก็เด็ด1 2 3ไปเทียเดียวครับเดียมครั้งกระเดืองเพื่อกันเลยทีเดียวเชียวครับพี่น้องคือ280,000นะครับผม เอาละข่อยเมื่อยแล้วพี่น้องนะครับผม สองเอาจาก16,000ก็280,000แล้วกันนะเป็น290,000เลยเอาตีไปนะครับผมนะพอเศร้าเศร้าเศร้า ฝากกดติดตามไว้น้ำครับผม